วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมมหาราช อาคารอุทยานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวิทยาลัยนเรศวร อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก เป็นวันแรก ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสองคน พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จาก เก้า คณะ สอง วิทยาลัย คือบัณฑิตวิทยาลัย คณะทันตแพทยศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปะและการออกแบบ คณะสหเวชศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ และวิทยาลัยนานาชาติ รวมจำนวน สองพันสามร้อยห้าสิบสาม คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตเมื่อสำเร็จการศึกษาและก้าวเข้าสู่สังคมแห่งการทำงาน ย่อมจะต้องพบปะผู้คนที่หลากหลาย ทำให้ต้องปรับตัวเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น คุณธรรมสำคัญประการหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีดังกล่าว ได้แก่ความอ่อนน้อมถ่อมตน ผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น คือผู้ที่ตระหนักถึงตนเองตามความเป็นจริงว่ายังมีความบกพร่องและความไม่รู้ในบางเรื่องบางสิ่งอยู่เป็นธรรมดา จำเป็นต้องทำตัวให้พร้อมที่จะเรียนรู้จากผู้อื่น เพื่อพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้บุคคลผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน จึงเป็นผู้มีสัมมาคารวะ ประพฤติปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพให้เกียรติ ไม่โอ้อวดยกตนหรือกล่าวโทษลบหลู่ผู้ใด ทำให้เป็นที่รักใคร่เมตตา รวมทั้งได้รับความร่วมมือสนับสนุนและความช่วยเหลือเกื้อกูล โดยเต็มใจยินดีจากทุกคนทุกฝ่าย จึงขอให้บัณฑิตพึงพิจารณาและตั้งใจพยายามฝึกฝนอบรมตนเอง ให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นปกตินิสัย เพราะนอกจากจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเป็นไปด้วยดีแล้ว ยังจะเป็นส่วนช่วยให้สังคมเกิดความสมานฉันท์ หลีกเลี่ยงความบาดหมางขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นระหว่างกันได้ อันจะอำนวยประโยชน์แก่การปฏิบัติหน้าที่การงานของแต่ละคน ตลอดจนการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญมั่นคงอีกด้วย เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธร โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยนเรศวร ทรงเปิดศูนย์พัฒนาลักษณ์ สถานรักษาแก้ไขและฟื้นฟู ผู้มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่และความผิดปกติของศีรษะและใบหน้า มหาวิทยาลัยนเรศวร ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศูนย์พัฒนาลักษณ์เป็นชื่อพระราชทานที่มหาวิทยาลัยนเรศวรได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีความหมายว่าศูนย์ซึ่งเสริมสร้างลักษณะอันเจริญเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดิษฐานที่ป้ายชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคล โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการดำเนินงาน สิบ ปีของสถานรักษาแก้ไขและฟื้นฟูผู้มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่และความผิดปกติของศีรษะและใบหน้ามหาวิทยาลัยนเรศวรเกิดขึ้นจากความร่วมมือของคณะแพทยศาสตร์และคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรสร้างทีมผู้เชี่ยวชาญสหวิทยาการกว่า ยี่สิบ สาขา วางระบบขั้นตอนและสร้างนวัตกรรมการดูแลรักษาตลอดจนฟื้นฟูผู้ป่วยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยผู้ใหญ่เพื่อคุณภาพการรักษาที่เทียบเท่ากับมาตรฐานสากลและยังมีพันธกิจด้านการบริการวิชาการและวิจัยเพื่อหาแนวทางป้องกันรักษาและฟื้นฟูด้วยโครงการต่างๆอาทิการจัดประชุมวิชาการนำเสนอผลงานวิจัยเข้าร่วมประชุมวิชาการทั้งในประเทศและต่างประเทศสร้างเครือข่ายการดูแลรักษาผู้ป่วยจัดตั้งคลินิกตรวจรักษาแบบ One Day Service โดยมีทีมสหสาขาวิชาชีพให้คำปรึกษาแก่ผู้ป่วยแบบครบวงจรภายในวันเดียวเพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย โครงการ Cleft Family Day เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างทีมสหสาขาวิชาชีพที่ให้การรักษาและครอบครัวของผู้ป่วยเพื่อเสริมพลังใจจัดทำโปรแกรม Thai Cleft Care Plus ใน Mobile Application ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับบุคลากรทางการแพทย์และผู้ปกครองให้ได้ทราบถึงแนวทางการรักษาของผู้ป่วยและจัดตั้งกองทุนเพื่อผู้ป่วยรวมถึงจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติแบบเคลื่อนย้ายได้เป็นอุปกรณ์การแพทย์ที่ใช้เทคโนโลยีการสแกนช่วยวิเคราะห์โครงสร้างและการทำงานของร่างกายสามารถผลิตโมเดลทางการแพทย์ที่แม่นยำและสร้างแบบจำลองอวัยวะหรือโครงสร้างทางกายวิภาคของผู้ป่วยเพื่อใช้ในการวางแผนการผ่าตัดให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพ ตลอดระยะเวลา สิบ ปี การให้บริการด้านศัลยกรรมผ่าตัดแก้ไขทันตกรรมจัดฟันแก้ไขการพูดมีผู้ป่วยไปรับบริการจำนวน สองพันหกร้อยแปดสิบแปด คน โดยเป็นกลุ่มทารกแรกเกิดจนถึงวัยผู้ใหญ่ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการขับร้องเพลงยิ้มสู้ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยเด็กที่ได้รับการรักษาจากศูนย์พัฒนาลักษณ์ซึ่งมีอายุระหว่าง หกถึงสิบสอง ปีเป็นผู้ขับร้อง